Nissan Almera 1.2E Sportech นะครับ คันนี้ชุดแต่งไม่ธรรมดา เพราะเป็น Sportech SV นะครับ ป้ายแดงเนี่ยอยากได้ชุดนี้บวกเพิ่มเกือบ 20,000 เลยนะครับ คันนี้ได้ไปเรียบร้อยนะครับ พร้อมกับเบาะหนังด้านในนะครับ หุ้มหนังใหม่เรียบร้อยทุกที่นั่งนะครับ ราคานี้บอกเลยคุ้มแน่นอนครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับโน Starcar รถมือ 2ปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะครับ วันนี้เราจะพามาดู Nissan Almera กันนะครับ ที่บอกเลยว่าชุดแต่งอะไรต่างๆในคันนี้คือแบบสภาพสวยมากๆนะครับ กับเจ้าคันนี้เลยนะครับ Nissan Almera 1.2E นะครับ Sportech นะครับ SV ด้วยนะฮะคือเป็นชุดแต่งที่พิเศษนะครับ เพราะว่าตัวนี้ปกติแล้วนะครับ ถ้าป้ายแดงไปออกห้างเนี่ยตัวชุดแต่ง Sportech SV เนี่ยเราจะบวกเพิ่มมาเกือบเกือบ 20,000 เลยนะครับ แต่คันนี้เราก็ขายในราคาเริ่มต้นปกติเลยนะครับ บอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปเนี่ยคุ้มแน่นอน แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นรถปี 2019 นะครับ เกียร์ออโต้นั่นเองนะครับสำหรับราคานะครับคันนี้นะครับจะอยู่ที่ 329,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ บอกเลยว่าราคานี้กับชุดแต่งอะไรต่างๆ แบบนี้คุ้มมากๆแน่นอนนะครับครับผมและสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับก็มีโปรโมชั่นดีๆนะครับต้อนรับปี 66 นะครับฟรี 6 ต่อไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับฟรีค่าดำเนินการนะครับฟรีประกันภัยรถยนต์นะครับแล้วก็ฟรีในส่วนของกล้องติดหน้ารถนะครับฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์และก็ข้อ 6 นะครับฟรีบัตรเติมน้ำมันไปอีก 6,000 บาทเลยนะครับโอ้โหโปรราคาดีๆแรงๆแบบนี้ก็สามารถแคปไปรับกันได้เลยนะครับ โอเคครับผมมาดูในส่วนของอย่างแรกกันเลยคันนี้ตัว Sportech SV มีอะไรบ้างอย่างแรกเลยก็คือในส่วนของสเกิร์ตนะครับเขาจะมีในส่วนของหน้าหลังแล้วก็ซ้ายขวาเลยนะครับก็คือ part ที่มันเป็นสีดำเนี่ยแต่งเพิ่มมาแบบนี้นะครับชุดนี้คือแบบว่าดูสวยมากๆนะครับตัดกับตัวรถที่เป็นสีบรอนซ์นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นี่ก็คือแบบเงาเงาวิงวิงกันไปเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ปี 2019 นะครับจะมาพร้อมกับนี่เลยนะครับไฟ daytime running light นะครับนี่ ไฟ daytime ก็ใช้สำหรับตอนกลางวันนั่นเองรุ่นนี้ตัว E ก็มีมาให้แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ไฟนะครับก็จะเป็นไฟด้านหน้าแบบ multi reflector นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นหลอดฮาโลเจนไฟสีส้มๆนั่นแหละครับที่เรารู้จักกันแล้วก็สภาพโคมอะไรต่างๆก็อย่างที่เห็นนะครับก็ถือว่าค่อนข้างใสมากๆนะครับไม่ได้มีขุ่นมีมัวอะไรเลยนะครับถือว่าอยู่ในสภาพที่โอเคมากๆฝากระโปรงอะไรต่างๆด้านบนสีนะครับดูใสกิ้งเลยนะฮะคันนี้สภาพแบบมาดีมากๆเดี๋ยวเราพาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อว่าคันนี้สภาพห้องเครื่องเป็นยังไงกันนะครับโอเคครับมาดูภายในกันนะครับสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะครับนี่นะฮะ ฟืบโอเคนะครับคันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับ อีโคคาร์ของเรานั่นเองนะครับคันนี้ 3 สูบนะครับ 12 วาล์วเลยนะครับตามสไตล์ของ รถ Nissan Almera อยู่แล้วนะครับก็จะได้ในช่วงของความแรงต้นแล้วก็มีความประหยัดน้ำมันเนื่องจากคันนี้นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ด้วยนั่นเองนะครับก็คือช่วยในความประหยัดน้ำมันไปอีกและเครื่อง 1,200 นะครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนใครอยากได้รถแบบผ่อนสบายๆแล้วก็ประหยัดน้ำมันเนี่ยดูคันนี้ได้เลยเกียร์ออโต้ด้วยนะครับขับง่ายๆเลยแล้วก็ในส่วนของน้ำมันนะครับคันนี้ก็รองรับเชื้อเพลิงนะครับ95 91นะครับ E20 เติมได้หมดเลยนะครับกับเจ้าคันนี้ก็ใครที่แบบว่าอยากรู้ว่าคันนี้เติมอะไรได้ก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างด้านในอะไรต่างๆก็ให้ดูเลยนี่นะครับเบ้าโช้คนะครับนี่ซีลด้านในนะครับซอกในเดิมๆแผ่นเพจนะครับเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบนี่รอยน็อตนะครับเดิมๆไม่มีขยับนะครับวนมานี่คานหน้าอะไรต่างๆรอยเม็ดอาร์คนะครับนี่นะครับ โอ้โหสภาพมาดีมากนี่นะครับด้านในซีลด้านในนะครับเบ้าโช้คเดิมๆฝั่งซ้ายนะครับนี่ รอยน็อตต่างๆนะครับเดิมๆไล่ขึ้นมานะครับฝาโป้งนี่นะครับรถไม่มีถอดไม่มีอะไรมานะครับนี่ซีลด้านในนะครับซิลิโคนเนี่ยนะฮะเดิมๆนะครับสติกเกอร์ต่างๆนะครับนี่ลองจิกให้ดูนะครับฝานี่ คมนี่ตรงทุกแนวจิกเข้านะครับสติกเกอร์เม็ดอาร์คมอกนี่นะครับต่างๆไล่มาทุกตะเข็บนะครับนี่ พาดูกันอย่างนี้เลยนะครับนี่เดิมๆนะครับรอยน็อตไม่มีขยับนะครับบอกเลยว่ารถมาแบบสภาพดีมากๆนะครับพร้อมก็มีรับประกันว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับถ้าซื้อไปตรวจเจอเรายินดีซื้อคืน 100% เลยนะครับและสำหรับใครที่แบบว่าดูรถไม่เป็นอะไรต่างๆนะครับกลัวเครื่องยนต์มีปัญหานะครับเรามีรับประกันให้อีกนะครับเป็นเครื่องเกียร์กล่องนะครับ ECU 1 ปีหรือ 10,000 โลนะครับคุ้มครองไปเลยนะครับตรงนี้ลูกค้าก็ไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่ารถจะมีปัญหาอะไรต่างๆเรามีรับประกันให้นะครับโอ้โหบอกเลยว่ารถราคานี้ผ่อนเท่านี้คุ้มแน่นอนนะครับโอเคมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านข้างกันต่อคันนี้มีอะไรอีกบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็คือในส่วนของล้อนั่นเองมาดูใกล้ๆเลยก็ได้นะครับคันนี้ล้อนะครับจะเป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับเดิมมาจากโรงงานเลยนี่ครับเพราะว่าเป็นตัว Sportech นั่นเองนะครับนี่ คันนี้นะครับขนาดยางนะก็จะอยู่ที่นี่เลยครับ 185/65 ขอบ 15 นั่นเองนะครับนี่ก็ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับกำลังโอเคกับสภาพล้อแม็กสวยๆแบบนี้รอยถือแบบว่าน้อยมากๆนะครับคันนี้คือร่องรอยใช้ได้เลยไม่ค่อยมีรอยแม็กขูดกินฟุตบาทอะไรอย่างเงี้ยมาในสภาพแบบนี้เลยนะครับใครอยากได้ก็มาจัดกันไปได้นะครับโอเคแล้วก็มาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อนี่เดี๋ยวแพนให้ดูนะครับก็คืออย่างที่บอกว่าสเกิร์ตคันนี้มารอบคันแล้วนะครับกับชุดแต่งนี้ก็จะมีนี่นะครับสีดำคาดมาสวยๆแบบนี้เลยนะฮะแต่ก่อนจะไปดูภายรอบคันนะครับเดี๋ยวเราพาดูในส่วนของภายในกันก่อนว่าคันนี้ออปชันอะไรต่างๆมีอะไรบ้างนะครับนี่ให้ดูภายในกันด้วยนะครับตัวนี้เป็นตัวปี 2019 นะครับพวงมาลัยก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้แล้วนั่นเองนะครับ3ก้านนี่ หุ้มมาแบบสวยๆเลยนะครับ นี่ภายในหูดูใหม่มากแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าคันนี้พิเศษคือในส่วนของเบาะนะครับนี่เป็นเบาะหนังเรียบร้อยหุ้มใหม่มาเลยนะครับนี่นะครับเดินด้ายสีแดงนะครับแบบนี้ปกติ Nissan Almera ตัว E นะครับจะเป็นเบาะผ้าแต่ว่าคันนี้หุ้มมาเรียบร้อยทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแล้วนะครับบอกเลยว่าราคานี้ได้เบาะหนังไปเนี่ยคุ้มแน่นอนใครชอบเบาะหนังเนี่ยมาจัดคันนี้ได้เลยแล้วก็มีอะไรอีกคันนี้ก็มาพร้อมกับกุญแจรีโมทนั่นเองนะครับก็ล็อกรถปลดล็อกอะไรต่างๆกุญแจนี้ได้เลยแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของออปชันภายในกันนะครับว่ามีอะไรบ้างไปเลยโอเคครับมาถึงด้านในกันแล้วเดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูเลขไมล์กันก่อนเลยนะครับคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่นะครับเสียงเครื่องนิ่งเงียบใช้ได้นะฮะนี่เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 93,344 นะครับก็ถือว่า ตกต่อปีน่าจะประมาณ 20,000 กว่าๆนะครับก็ไม่ได้น้อยนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะมากจนเกินไปนะครับแต่ว่าตรงนี้เลขไมล์แท้แน่นอนนะครับเรากล้าการันตีเลยนะครับเลขคันไหนเยอะก็บอกเยอะคันไหนน้อยก็บอกน้อยเราไม่มีกอไมล์กันอยู่แล้วนะครับแต่กับราคาแบบนี้นะครับก็ถือว่าโอเคคุ้มค่าแล้วนะครับโอเคมาเดี๋ยวดูในส่วนของอย่างอื่นกันต่อสภาพของพวงมาลัยก่อนเลยแล้วกันนะครับก็เป็นเหมือนแบบหุ้มหนังเทียมมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ไม่มีฉีกขาดชำรุดอะไรอย่างใดนะครับแต่ว่าตัวนี้ตัว E จะยังไม่มีในส่วนของ multifunction มานะครับก็พวงมาลัยเดิมๆนะฮะธรรมดาก้านแบบนี้ก็สวยดีนะครับแล้วก็ถัดมาด้านข้างนะครับเป็นในส่วนของวิทยุนะครับตัว E ก็จะมาเป็นวิทยุแบบนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อ FM AM ได้ทั่วไปนะครับแล้วก็ใส่แผ่น CD ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านข้างเนี่ยมันจะมีเป็นเสียบ USB แล้วก็ในส่วนของ AUX นั่นเองนะครับนี่อยู่ด้านข้างแบบนี้นะครับแล้วก็ถัดลงมาในส่วนของ Air นะครับก็เป็น Air แบบทั่วไปนะครับปรับมือหมุนแบบนี้นะครับใช้งานง่ายๆนะครับกับตัวเริ่มออปชันประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับถัดลงมาก็คือในส่วนของเกียร์นั่นเองก็จะมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะครับนี่แบบแถวตรงแบบนี้นะครับ นี่ก็ถือว่าใช้งานได้โอเคนะครับเกียร์ออโต้ขับง่ายๆแล้วก็รถ Almera เนี่ยลองดูได้เลยนะครับเทียบสัดส่วนดูโน้ตสูงอยู่170ใช่ไหมครับการนั่งอะไรต่างๆคือแบบโอ้โห Almera นี่มันแบบได้ความกว้างอยู่แล้วนะครับตัวนี้คือกว้างมากๆแล้วก็ด้านหลังอะไรต่างๆอย่างที่บอกว่าเบาะหุ้มหนังมาเรียบร้อยแล้วนะครับสภาพด้านหลังอะไรก็คือแบบดูดีมากๆนะฮะคันนี้ใครแบบว่ากำลังหารถเกียร์ออโต้นะครับแล้วอยากได้ปีใหม่ๆหน่อยแล้วก็ผ่อนไม่แพงมากอยู่ 6,000 กว่าบาทอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ได้ ในส่วนของชุดแต่งอะไรต่างๆไปแล้วนะครับได้รถแบบใหญ่ๆราคาคุ้มๆเนี่ยดูเป็นเจ้าคันนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราพาดูในส่วนของรอบคันกันต่อนะครับว่าสภาพคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับโอเคครับมาก่อนจะไปดูรอบคันแล้วเราให้ดูออปชันฝั่งนี้นิดนึงนะครับก็พวกกระจกปรับไฟฟ้านะครับพับไฟฟ้าเก็บได้เลยนะครับตัวเริ่มให้มาแล้วนะครับสำหรับตัว E แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ โหมด idling stop ต่างๆ ก็มีมาให้แล้วนะครับสำหรับตัวนี้ idling stop คืออะไรอธิบายสั้นๆ ก็คือเอาง่ายๆ เวลาเราขับรถไปแล้วติดไฟแดงอะไรเงี้ยครับเราเหยียบเบรกค้างไว้เครื่องยนต์ก็จะทำการดับลงนะครับ เพื่อประหยัดน้ำมันนั่นเองเราปล่อยเบรกปุ๊บมันก็สตาร์ทไปได้ปกตินะครับ เป็นตัวในส่วนของช่วยประหยัดน้ำมันในรถอีโคคาร์ส่วนใหญ่ก็จะมีกันอยู่แล้วนะครับ เจ้าคันนี้ก็มีมาเช่นเดียวกัน แล้วก็กระจกอะไรต่างๆนะครับ ก็คือปรับเป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะครับสำหรับเจ้าคันนี้โอ้โหออปชันต่างๆ กับตัว E แบบนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะฮะโอเค มาแล้วเดี๋ยวเราพาดูในส่วนของรอบคันกันต่อเลยนะครับ นี่ให้ดูนี่เลยนะครับ อย่างแรกที่เรามาพาดูนะครับก็คือเม็ดอาร์คนั่นเองนะฮะนี่ในส่วนของประตูฝั่งคนขับนี่ด้านบนเนี่ยนะครับรถไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับนี่รอยเม็ดอาร์คอะไรพวกนี้อยู่ครบนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย แล้วก็ในส่วนของด้านนี้ด้านข้างนะครับรอยน็อตนะครับนี่ซอกด้านในนะครับ เดิมๆไม่มีไขมานะครับนี่ตรงนี้แต้มสียังอยู่เลยนะครับนี่รอยน็อตด้านในเดิมๆนะครับนี่สติกเกอร์นะครับ นี่สติกเกอร์ตรงนี้ยังใสๆนะครับไม่มีพ่นมาอะไรแน่นอนนะครับกับเจ้าคันนี้ฝั่งนี้เดี๋ยวเราพาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อเลย ให้ดูสภาพสีอะไรกันด้วยนะครับ นี่สีนี้นะครับ สีบรอนซ์มาสวยๆแบบนี้ มาดูด้านข้างกันนะครับ โอเคนี่นะฮะ นี่นะครับดูเม็ดอาร์คนะครับไล่มาเลยนี่นะครับ คมๆเดิมๆสวยๆนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะครับนี่โอเคแล้วก็ไหนๆแล้วเราแวะให้ดูในส่วนของสภาพเบาะด้านหลังกันด้วยนะครับก็เป็นเบาะหนังนั่นเองนะครับดูใกล้ๆได้เลยเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงนะครับด้านหลังก็คือครบๆเลยนะครับอเมร่าก็เป็นรถที่ถือว่าค่อนข้างกว้างมากๆอยู่แล้วนะครับนี่โอเคมาเดี๋ยวเราพาดูด้านข้างกันต่อนะครับ นี่ นะครับล้อหลังอะไรต่างๆฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยกินฟุตบาทอะไรมานะครับมาแล้วก็ถึงในส่วนของด้านหลังนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างไฮไลท์เพราะว่าชุดแต่งอะไรพวกนี้เห็นด้านหลังก็สวยเหมือนกันนะครับอย่างที่บอกว่าเป็น Sportech SV นะครับนี่อย่างแรกเลยก็คือไอ้ตรงเนี้ยที่เป็นสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับมันจะเป็นสีดำนั่นเองนะครับมันก็จะตัดกับสีรถแบบนี้สวยมากแล้วก็ด้านหลังนี่นะครับนี่สเกิร์ตนะครับ ก็มีเพิ่มมานี่แบบนี้นะครับ แล้วก็คันนี้จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะครับถอยหลังมาถึง3จุดเลยนะฮะใครที่แบบว่ามือใหม่หัดขับหรือว่ามือเก่าแล้วจะแบบว่าบ้านเราแคบที่จอดอาจจะต้องจอดชิดหน่อยอย่างเงี้ยนะครับเราก็มีเซ็นเซอร์ติดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเก้าคันนี้3จุดไปเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังประมาณนี้เดี๋ยวเราเปิดข้างในให้ดูนะครับแล้วก็คันนี้วิธีเปิดด้านหลังนะครับก็คือสามารถกดที่กุญแจได้เลยนะครับนี่กดค้างนะครับนี่เด้งแบบนี้เลยนะฮะ มาด้านหลังนะครับ อย่างที่เห็นก็คือโอ้โหเก็บของนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่อง Almera เนี่ยเก็บของอะไรต่างๆเนี่ยได้เยอะอยู่แล้วเพราะเป็นรถที่กว้างมากๆนะครับ แล้วก็นี่นะครับด้านหลังนี่นะครับ อุปกรณ์ด้านหลังประแจแม่แรงล้ออะไหล่อยู่ครบนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ รอยซีลเนี่ยด้านในนะครับนี่เดิมๆนะครับ ไม่มีชนท้ายเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับนี่ครับซีลเดิมๆเม็ดอาร์คอยู่ครบนี่อ่างด้านล่างนะครับ ซีลด้านในเนี่ยคือเดิมๆนะครับ ไม่มีชนท้ายมาแน่นอนนะครับนี่ซีลด้านในยังอยู่เดิมๆเหมือนกัน2ฝั่งนะครับ ก็มั่นใจได้เลยว่ารถไม่มีชนหนักเข้ามาแน่นอนนะครับ แล้วก็ให้ดูฝั่งนี้กันต่อนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของซอกด้านในนะครับ นี่เม็ดอาร์คนะครับ อยู่กันครบๆนี่ไม่ต้องกลัวว่ารถจะมีชนท้ายอะไรมานะครับ เดิมๆแน่นอน โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของด้านข้างกันต่อนะครับ จะได้ดูกันทุกฝั่งประตูนะครับนี่ นะครับ นี่ฝั่งนี้ก็สีโอเคนะครับ ไม่ได้มีร่องรอยอะไรเยอะเท่าไหร่นะครับ กับรถมือสองสภาพแบบนี้บอกเลยว่าคุ้มแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ล้อแม็กก็ไม่ได้มีรอยอะไรนะครับสำหรับในส่วนของล้อฝั่งนี้แล้วก็สีฝั่งนี้ โอเคนะฮะนี่เดี๋ยวเราพาดูด้านในกันต่อด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเปิดเม็ดอาร์คกันให้ดูนะครับ นี่นะฮะ ไม่มีพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะครับ ไม่มีพ่นทับ ไม่มีแกะ ไม่มีเกามานะครับ เม็ดอาร์คนี่เดิมๆนะครับ ทั้งด้านนอกด้านในนะครับ โอเค มาแล้วเดี๋ยวโน้ตลองเข้าไปนั่งด้านหลังให้ดูด้วยว่าคันนี้อเมร่ามันกว้างจริงหรือเปล่านะครับ โอเค มา โอ้โห เหลือแบบเยอะมากๆเลย อันนี้เดี๋ยวโน้ตลองเอาเบาะด้านหน้านะครับเถิบมาชิดสุดเลยว่านั่งได้ประมาณไหนนะครับ นี่ โอเคครับ นี่นะครับสำหรับโน้ตเนี่ยสูงอยู่ 170 ใช่ไหมครับ การนั่งด้านหลังของ Nissan Almera นะครับ ก็ลองดูได้เลยเบาะหน้านี่คือเถิบมาสุดแล้วนะครับ นี่ขาก็ยังถือว่าค่อนข้างเหลือเยอะใช้ได้เลยนะครับ ส่วนข้างหลังเนี่ยคือแบบโอ้โหนั่งเรียกได้ว่าสบายเลย และคันนี้เป็นเบาะหนังด้วยนะครับ ก็ง่ายต่อความทำความสะอาดอะไรต่างๆนะครับ คันนี้คือกว้างมากจริงๆ ที่พักแขนก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้นะครับ หุ้มหนังยังสภาพดีๆอยู่เลย ที่วางแก้วน้ำอะไรเงี้ยมีครบนะครับ คือถ้านั่ง4นี่คือแบบโอ้โหเหลือๆไปเที่ยวกันสบายเลยนะครับ หรือนั่ง5คนก็ไม่ได้อึดอัดนะครับ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยที่นั่งค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะครับ ใครที่อยากได้รถเก๋งที่แบบว่าเกียร์ออโต้ขับง่ายๆ แล้วก็กว้างๆเนี่ยแนะนำ Almera เลยนะครับ เพราะว่าได้ความกว้างแน่นอนนะครับ กับเจ้าคันนี้ โอเค มาเดี๋ยวเราพาดูในส่วนของฝั่งประตูฝั่งสุดท้ายกันนะครับ กับฝั่งที่นั่งด้านข้างนะครับ นี่ให้ดูคอนโซลฝั่งนี้ด้วยเลยนะครับ ว่าอยู่ในสภาพที่โอเคนะฮะ ไม่ได้มีร่องรอยเลย โอ้โห ดูสิครับ ไม่มีรอยฉีกขาดชำรุดนะครับ เบาะก็อย่างที่บอกหุ้มใหม่นะครับ ไม่มีรอยอะไรขึ้นมาแน่นอนนะครับ โอเค มาเม็ดอาร์คกันต่อนะครับ นี่ เหมือนเดิมทุกขอบประตูนะครับ นี่ไล่แนวมาเลยนะครับ เดิมๆรถไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับ ใครแบบว่าอยากได้ ตัวนี้นะครับ กับชุดแต่งแบบนี้เอาไปเลยนะครับ คุ้มๆอ่ะแล้วก็ฝั่งนี้ให้ดูรอยน็อตกันนะครับ ซอกในเดิมๆนะครับ นี่รอยน็อตนะครับ ไม่มีขยับนะครับ ทุกประตูเลยนะครับ นี่แล้วก็แต้มสีอะไรต่างๆ อยู่ครบเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้าคันนี้นะครับ ก็คันนี้นะครับเป็น Nissan Almera นะครับ 1.2e Sportech นะครับ เป็นตัวชุดแต่ง SV นะครับ ก็คือพิเศษขึ้นนั่นเองนะครับ ออกห้างป้ายแดงเนี่ยก็คือต้องบวกชุดแต่งเนี้ยเพิ่มมาเกือบ 20,000 แต่คันนี้เราได้ติดไปเลยนะครับ กับราคานะครับ Nissan Almera Sportech นะครับ 1.2e ปี 2019 เราขายอยู่ 329,000 บาทนะครับ พร้อมกับใครที่แคปคลิปนี้ไปก็รับโปรโมชั่นตามที่แจ้งไว้เมื่อต้นคลิปได้เลย ส่งไปให้ที่ Line @starcar นะครับ SISTARCAR หรือโทรเบอร์โน้ตได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0909976129 นะครับ ใครสนใจก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์อะไรต่างๆ มาพูดคุยกันได้ หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ ว่าออกรถอะไรต่างๆเนี่ยใช้เอกสารยุ่งยากไหมสำหรับใครที่ชอบคลิปรีวิวคันนี้หรือรีวิวแบบนี้ผ่อนประมาณ 6,000 กว่าบาทแบบนี้อยากให้โน้ตมารีวิวอีกก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆที่เข้ามากันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ